น้องป้องปลายเบิร์ดสุภูสุคนครับที่นี่
มันไปไหน
พบพอกันคือเก่าครับ
มันมาฝึกงาน
บอแบบเก็บของกันไหน
บ่รู้
อาหารให้ป้า
พ่อครัวคนเดิม ทำอะไรเนี่ย
อันนี้อะไรของป้าหรือของใคร
ของป้า
อุ้ยมันเยอะไป
พ่อครัวกับแม่ครัว
อืมเดี๋ยวมันยุบ
ทำไมเขาถึงเอิ้นแม่ครัวพ่อครัววะ
อลิส
เอาทานไปให้อลิ
เออสงสัยจะทำยำหน่อยยำเอาละลิศ
ป้าลืมป้าลืมทุบไป
ไม่ใช่
ทำอะไร
ต้มยำ
ต้มย
อาหารการกินอุดมสมบูรณ์เหมือนเก่าเหมือนเก่าเหมือนเดิม
ป้าไปทุบอันนี้ก่อนที่มันเป็นของ
เจเจ หมี
ำเอาหมดไหม
เอาหมดเลย
มาหน่อยนะครับอะไรมาไง พวกกล้าเขามาไก่เลยตัวนั้น ไปไหนกัน
ป้าป้า
ไปไหนกันน่ะ แล้วมันเฮาไม่ได้จะคล้องมันไปมากันเลย ต้มอะไรนะลิศ
ไหน
นี่ต้มอะไร
นี้ต้มยำ
โอ้ต้มยำนะครับกำลังต้มยำ
ไอ้นี้จะทำอ่า ปลาช่อนทอดน้ำปลาทอดไว้อยู่
เมนู โอ้โห มันน่าอร่อยอยู่ตรงนี้เอง โอ้
ไหนข้างนอก
ปลาช่อนทอดน้ำปลานะครับวันนี้เมนู
ไม่รู้
โอ้เป็นจะเสียบอีกแล้ว
เอาให้ต่างจากเมื่อวาน
โอ้ยานโมเหลืออยู่วันนี้ก็ได้
ทำไงดีอะกินคนเดียวไปดอก
ทำไงดีวงจีเลยซื้อนมไปหลอกหลอกกันเว้ยตอนแรกผมยางหิวเลย กินนมไปบ่หิวเข่าเลยทีนี้โอ้ยตายแล้วคุยกับไอ้หนึ่ง
มาตอกปุ๊บแกก็เห็นใจว่าโอ๊ยคือจิสวอกสวอยแต่
ว่าง
โอ้อุตส่าห์บ่กิน
เนาะ
ว่างแผนชั่วลายอีแล้ว
เข่าเลย วางแผนสัวลายอีกแล้วยังไง ตายตายตาย
ไอ้นี้เป็ด
เอา
พริกไทยดำ
ใครทำอีกอะ
ผมทำไว้
ไหน
นี่ไงเอ้ย
หนู
ไอ้นี้ขั้วหนู
อันนี้ ขั้วหนู
ขั้วพริกไทยดำ
อ่านี่พริกไทยดำ
ขั้วหนู อันนี้เป็ด โอ้โหเมนูไม่ใช่แซ่บ
ของลุงยุไปไหนหมดล่ะ
สุดยอดเลยครับเมนู
มาจะมุ่ง
แซ่บๆอีกแล้ววันนี้
น้องถุมนี่ปล่อยนู่นกันนี่
อืม
ได้คุมแล้วนี่ครับ
คลิปนี้ก็ไปประมาณนี้นะครับ
อืมห้าสิบ
เออ
ขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมคลิป
พอดีกันแหละรอกินพร้อมกัน
ขอบคุณครับ